สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักนะคะ ของชาวราศีมังกร ลัคนามังกรนะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมค่ะ ถึง ยี่สิบ มกราคม ช่อง Jetaime Tarot แบ่งวันที่ตามแบบตะวันตกจะไม่เหมือนของไทยนะคะ และย้ำเหมือนเดิมทุกคลิปเลยว่า อยากดูดวงส่วนตัว แอดไลน์มาได้ แต่จะให้คลิปแบบนี้ตรงกับชาวมังกรทุกคนเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าไม่ใช่คลิปดูดวงส่วนตัวให้กับใครนะคะ เป็นคลิปแบบ general reading เป็นการดูดวงแบบโดยรวม เป็นการดูดวงแบบทั่วไป ดังนั้นถ้าเข้ามาดูแล้วรู้สึกว่าเรื่องราวมันตรงกับเรามาก ตรงกับเราน้อย หรือมันไม่ใช่ชีวิตของเราเลย แน่นอนมันเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นรับชมไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ รับชมไว้เพื่อเป็นความบันเทิงอย่างหนึ่งในชีวิตนะคะ อย่ามาอินมาเครียดกับมันเยอะนะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ขอดูหน่อย ความรักของชาวมังกรค่ะ ขอดูความรักของชาวมังกรหน่อย ชาวมังกรคะ ความรักของพวกคุณเป็นยังไงบ้างคะในช่วงเนี้ย คิงไม้สิบดาบเนาะ เด็กถือถ้วย สี่ดาบสองถ้วย แล้วก็ สิบดาบ อืม ค่อนข้าง นอกจากจะค่อนข้างยุ่งเรื่องงานแล้วนะคะ เรื่องความรักก็ดูจะ ดรอปลงไปมากเหมือนกันสำหรับชาวมังกรในช่วงนี้นะ ในเรื่องของงานอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยต้องพยายาม บางคนเป็นเจ้าของกิจการก็ต้องปรับตัว บางคนเป็น พนักงานก็ต้องมา อ่า มาลุ้นกันว่าออฟฟิศเราจะผ่านไปได้ไหม ช่วยกันทำยอดหรือช่วยกันทำให้ทุกอย่างมันราบรื่นไปได้ด้วยดีนะคะ เพราะฉะนั้นนะเวลานี้ดูแล้วคุณค่อนข้างจะเครียดกับเรื่องงาน เรื่องธุรกิจ เรื่องอะไรเหล่านั้นเยอะนะคะ แล้วก็ ในเรื่องของความรักเนี่ยค่อนข้างที่จะ น้อยอะ โฟกัสน้อยนะคะ เพราะว่าคุณรู้สึกว่าณเวลานี้มัน มันไม่ใช่เวลาที่คุณอยากจะสนใจในเรื่องนั้นเป็นหลักนะคะ สนใจในเรื่องปากท้องมากกว่า หรือว่าเรื่องงานมากกว่า ทีนี้เท่าที่แอนดูนะคะ ในเรื่องของความรักเนี่ย หลายๆคนที่ไม่ได้สนใจเป็นเพราะว่าความรักอาจจะไม่ค่อย work ด้วยที่ผ่านมานะคะ ความรักแบบ เจอความรักกี่ทีก็ ก็ยังไม่ใช่ความรักในแบบที่เรารอคอย หรือยังไม่ใช่ความรักในแบบที่มันดีหรือว่ามัน เหมือนรักเขา เรารักเขา เขาไม่ได้รักเราอะ หรือว่ามันเป็นความรักที่มันไม่ใช่ความรักในแบบที่ เอ่อ แลกเปลี่ยนกันอย่างเท่าเทียม แต่ว่าจากไพ่ที่เห็นเนี่ย จะมีคนเข้ามานะคะ เพียงแต่ว่าคุณอาจจะยังไม่ได้สนใจมันนักนะ ทีนี้ขอดูหน่อยซิว่า ความรักที่จะเข้ามาเนี่ย เป็นแบบไหนอะคะ ชาวมังกร หกดาบ เด็กถือดาบ Temperance สามดาบ The Devil เป็นไปได้ว่าจะเป็นคนที่คุณพยายามจะ move on จากเขา หรือเขาพยายาม move on จากคุณ หรือเป็นความรักที่ไปไปกลับกลับอะค่ะ เดี๋ยวรัก เดี๋ยวเลิก เดี๋ยวรัก เดี๋ยวเลิก แต่ตัดกันไม่ขาดสักทีนะคะ ณ เวลานี้ก็ยังแอบส่องแอบมองกันอยู่ แต่ว่าเป็นความรักที่มันวนๆเวียนๆอะ Temperance กับ The Devil ก็คือมันตัดกันไม่ขาดนะคะ มันจะว่าดีมันก็ไม่สุด จะว่าร้ายมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นน่ะนะคะ ทีนี้ขอดูหน่อยซิว่าแล้วคนคนนี้เขาเป็นใคร คนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณคนนี้ The Moon แอนว่าเขาไม่ชัดเจนกับเราเนาะ King ถือเหรียญ เขาเนี่ยอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยชัดเจนนัก แล้วมันเลยทำให้คุณเหนื่อยใจ เพราะว่าเรื่องงานก็หนักอยู่แล้ว และความรักยังเป็นอย่างนี้อีก คุณเลยค่อนข้างจะแบบปล่อย ปล่อยเลย ปล่อยฟรีอะไรเงี้ย ช่วงนี้ยังไม่ค่อยอยากจะคิด โอเค คนคนนี้เป็นคนที่คุณรู้สึกว่าเขาทำอะไรลับๆล่อๆ หรือว่าทำอะไรที่แบบไม่ตรงไปตรงมา หรือความสัมพันธ์ที่คุณกับเขามีด้วยกัน คุณรู้สึกว่าเขาไม่ได้มีเราคนเดียว เขาอาจจะมีคนอื่นแอบซ่อนอยู่อีก เพราะฉะนั้นเป็นความรักในแบบที่เขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีกำแพงกับคุณนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างจะแบบจัดการอะไรไปในทิศทางที่คุณรู้สึกว่ามัน มันไม่เคลียร์ มันไม่ชัดนะคะ แล้วก็เป็นความรักที่ อย่างที่บอกอะมันคลุมเครือเนาะ เขาก็จะนิ่งๆ จะมามาหายหายมามาหายหายอะ ตอนนี้ความรู้สึกที่เขามีต่อเราคืออะไรคะแปดถ้วย หกเหรียญ เจ็ดถ้วย ในช่วงที่คุณเงียบไปอ่ะ ในช่วงที่คุณยุ่งกับงานอ่ะ ถามว่าเขาจะตามไหม เขาก็ไม่ตามนะ เขาก็รู้สึกว่า หนึ่ง คือเขามีทางเลือกอื่นอยู่ด้วย สอง คือเขาก็เข้าใจว่านะช่วงนี้คุณคงมีอะไรที่คุณจะไปทำหรือไปสนใจแหละ เพราะว่าเนี่ยมันเป็นความ สัมพันธ์ที่ไม่ได้ผูกมัดนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้แบบ commitment หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้มีอะไรชัดเจนอะและอีกอย่างหนึ่งก็คือเขามั่นใจด้วยว่าคุณอะไปไหนไม่พ้นหรอก หรือคุณกับเขาอะไปไหนไม่พ้นหรอกนะคะ เดี๋ยวก็ต้องวนกลับมาอีก เดี๋ยวเงียบๆไปอย่างเงี้ยแหละ เดี๋ยวก็ติดต่อมาเองอะไรแบบเนี้ยนะคะ หรือว่าเงียบๆไปอย่างเงี้ย เดี๋ยวพอคุณติดต่อไป เดี๋ยวพอเขาติดต่อมา เออ เดี๋ยวคุณก็กลับมาเหมือนเดิมเองอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยไม่ค่อยจะกระตือรือร้นอะไรกับความสัมพันธ์นี้เท่าไหร่นะ เพราะเขารู้สึกว่า เออ คุณก็คงมีอะไรทำมั้ง อีกอย่างเขาเองก็ความสัมพันธ์นี้มันก็ยังเป็นในแบบของดูๆกันอยู่ เลือกๆอยู่อย่างเงี้ยนะคะ ยังไม่ได้ตกลงอะไรมาก แล้วความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไปคะ แปดดาบ สองดาบ สองเหรียญ ใครที่คาดหวังความชัดเจนจากเขาในเร็วๆนี้นะ บอกเลยว่ายังไม่ได้นะคะ หนึ่งเหรียญสิบดาบ เขาก็ยังคงเป็นอย่างเงี้ยต่อไป ถืออยู่ สอง ช้อย สาม ช้อย สี่ ช้อย หรือว่า balance ความสัมพันธ์ หรือว่า เขาก็ยังคงเป็นเขาในแบบเนี้ย ความมั่นคงที่เราต้องการยังไม่เห็นทางที่จะได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครคิดว่าช่วงนี้อยากจะเอาเวลาไปทุ่มเทในเรื่องความ เอ่อ ในเรื่องการงานก่อน การเงินก่อน ความรักเอาไว้ก่อน คือได้เลยนะคะ เพราะว่าความรักดูแล้วไม่ ไม่ได้ ไม่ได้มีอะไรที่จะน่าตื่นเต้น หรือว่าไม่ได้มีอะไรที่คุณควรจะมาทุ่มเทเลยนะคะ ณ เวลานี้ก็คือเคยเป็นยังไงมาเป็นอย่างนั้นไปก่อน หรือใครที่รู้สึกว่าณเวลานี้อยากจะตัดสินใจต่อไปจะเป็นยังไง เขาจะชัดเจนขึ้นไหม จะได้ move on หรือว่าจะได้ตัดสินใจถูกว่าจะเอายังไงดี เพราะตอนนี้เครียดหลายอย่างเหลือเกิน ก็บอกไว้เลยนะคะว่าความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนี้มันก็จะยังคลุมเครือแบบนี้ต่อไปนะ เขายังไม่มีเกณฑ์ที่จะตัดสินใจเลือกเราในเร็วๆนี้นะคะ ยังเป็นความสัมพันธ์ที่มองไปแบบสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นนะ โอเค ทีนี้มาดูคำแนะนำหน่อยค่ะ Time to take action อ่า ณ เวลานี้ตัวเราอาจจะกำลังถูกทดสอบอยู่นะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของชีวิตหรือเรื่องของความรักนะคะ ความสัมพันธ์นี้อาจจะมาถึงจุดที่ทุกอย่างมันขมวดปม ทุกอย่างมันตึงเครียด ทุกอย่างมันบีบเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการงานที่เราต้องคิด แล้วทีนี้อยากให้คุณลองถามใจตัวเองดูดีๆค่ะ เป็นตัวของเราแบบที่ไม่ต้องไปกังวลถึงเขาว่า ณ เวลานี้สิ่งที่เราควรทำที่สุดคืออะไรนะคะ ณ เวลานี้ เอ่อ ความรักที่เราต้องการเนี่ยมันคืออะไร ณ เวลานี้สิ่งที่เราควรจะสนใจ สิ่งที่เราควรจะลงมือทำมันคืออะไรนะคะ ความรักครั้งเนี้ย อ่า เมื่อก่อนอาจจะไม่ได้คิดมากเรื่องงานเรื่องเงินก็อาจจะพอก้อมแก้มไปได้ แต่ณเวลานี้พอมันเครียดทุกอย่าง พอคุณมีปัญหาเข้ามา ความรักเนี้ย อย่างน้อยที่สุดเป็นกำลังใจให้คุณได้ไหม ช่วยทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นได้ไหม หรือแค่รับฟังแค่แบ่งเบาความทุกข์ของเรา หรือช่วยให้เรามีแรงที่จะตื่นขึ้นมาสู้กับสิ่งต่างๆในวันพรุ่งนี้ต่อไปได้ไหม ลองถามตัวเองดูนะคะ แล้วคุณอาจจะได้คำตอบที่ชัดเจนขึ้นว่าจะทำยังไงต่อไปกับความสัมพันธ์นี้ ชาวมังกรคะ โอเค อย่าลืมว่านี่คือ general reading นะ เป็นการดูดวงทั่วไปอยู่ดีค่ะ ยังไงเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ